โค้ชในยุค Digital disruption วันนี้คุณจะรับมือยังไง คุณจะปรับตัวยังไงต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ทำอย่างไรไม่ให้โค้ชกีฬาถูกกลืนในยุค Digital disruption คุณจะต้องมี ห้า กลยุทธ์นี้ กลยุทธ์แรกคือกลยุทธ์ที่คุณจะต้องมี new mindset หมายความว่าคุณจะต้องมีการตื่นตัวต่อเออมีวิธีคิดที่ตื่นตัวสามารถรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง แนวคิดที่เป็นไปได้ แนวคิดที่สามารถพัฒนาได้ ถ้าคุณมี new mindset ที่ดี มันจะทำให้คุณมีกำลังใจทำให้คุณสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ปรับตัวกับสิ่งใหม่ ๆ แล้วสามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ใหม่ ๆ ให้กับนักกีฬา ยิ่งคุณมีการพัฒนาตัวเอง นักกีฬาของคุณก็จะพัฒนาตัวเอง และนักกีฬาของคุณที่เป็นผลผลิตหรือ output ของคุณ เขาก็จะมีคุณภาพอย่างที่คุณเป็น อันที่ สอง กลยุทธ์ที่ สอง คือคุณจะต้องมี new technology หมายความว่าเรียนรู้ต่อเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเทคโนโลยีในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา หรือในเรื่องของเทคโนโลยีของเอามาปรับในการฝึกซ้อมฝึกฝนนักกีฬาให้มีสมรรถภาพทางกายที่แข็งแกร่ง รวมถึงเทคโนโลยีในเรื่องของอาหารการกินต่างๆ ถ้าเราเกิดการเรียนรู้ตลอดเวลา มันก็จะทำให้เราสามารถป้อนอาหารสมองที่ดีให้กับนักกีฬาเช่นกัน วันนี้อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ กลยุทธ์ที่ สาม Database เขาบอกว่า New Data เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของการที่เราจะปั้นนักกีฬา เพราะอะไร เพราะการที่เราจะชนะคู่แข่งขันได้ เราต้องมีข้อมูลรอบด้าน เหมือนกับเรารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง วันนี้ถามว่าการที่เราจะปั้นนักกีฬาให้มีผลงานที่โดดเด่น วันนี้เรารู้หรือยังว่าบริบทข้างนอก ในระดับโลก ในระดับเอเชีย ในระดับอาเซียน เขามีการพัฒนาไปถึงไหน เขามีโค้ชฝึกซ้อมในรูปแบบไหน หรือเขามีเทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาบ้าง ranking เขาถึงไหน นี่คือสิ่งที่โค้ชจะต้องเกิดการเรียนรู้ ไม่ใช่มีแค่ความรู้ในตำราเพียงเท่านั้น เราต้องมีระดับของความรอบรู้ในแต่ละระดับ แล้วเอามาปรับใช้ในการพัฒนา นี่แสดงว่าเราต้องมี Database เราต้องมีข้อมูลที่สามารถเรียกใช้ได้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเป็นในระบบ manual กลยุทธ์ที่ สี่ คือในเรื่องของ new skill เราเห็นว่าในสังคมปัจจุบัน นักกีฬาในยุค Digital disruption เขาสามารถเรียนรู้ได้เอง วันนี้ถ้าเราเป็นโค้ชที่ล้าหลัง มีแค่องค์ความรู้แบบเดิมๆ หรือในตำรา เราจะล้าหลังกว่านักกีฬาที่เรากำลังสอน ถ้าเราล้าหลังเมื่อไหร่คำถามคือ แล้วนักกีฬาจะเชื่อถือเราไหม เพราะเขาสามารถสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้ สืบค้นข้อมูลจากในเรื่องของเอ่อการส่งต่อผ่านโซเชียลมีเดียได้ ทำให้เราจะสอนนักกีฬาคนนั้นไม่ได้ วันนี้สิ่งที่เป็น soft skill นี้ คุณจะต้องมีการฝึกฝึกทักษะของสังคม เพื่อให้เด็กสามารถที่จะใช้ชีวิตของการเป็นนักกีฬา ใช้ชีวิตในการอยู่ร่วมกับเพื่อนที่เป็นนักกีฬาด้วยกันอย่างมีความสุข และสามารถที่จะอยู่กับผู้ปกครองของนักกีฬาด้วยกันอย่างมีความสุขและสำคัญเขาจะออกไปใช้ชีวิตหลังจากที่เขาเป็นนักกีฬาหรืออยู่ในสังคมที่แตกต่างได้อย่างมีความสุข นั่นคือเรื่องของทักษะชีวิตเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อันที่ห้า กลยุทธ์ที่ห้าคือ new process หมายความว่าการที่เราจะให้นักกีฬาหนึ่งคนเนี่ยเขาประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ของการแข่งขันว่าแพ้ชนะหรือเสมอถูกต้องไหมแต่สิ่งสำคัญคือกระบวนการในการที่เราจะป้อนอาหารสมอง กระบวนการในการที่เราจะป้อนในเรื่องของโปรแกรมการฝึก หรือองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับนักกีฬา คุณจะต้องมองถึงในเรื่องของการฝึกฝนการ train ที่มีประสิทธิภาพถูกต้องไหมดังนั้นอีกอันหนึ่งที่เป็น point สำคัญของ new process ในการไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จคือการที่คุณป้อนความสุขให้กับนักกีฬา นักกีฬาเขาฝึกซ้อมและเขามีความสุขไหม ถ้าคุณป้อนความสุขพร้อมกับการฝึก ถ้าคุณป้อนความสุขพร้อมกับสิ่งที่เป็นในเรื่องของความแกร่งด้านจิตใจ คุณจะได้นักกีฬาที่มีความสุข และคุณจะได้นักกีฬาที่มีคุณภาพ ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และสามารถ Subscribe ที่ YouTube Channel ดร.วาว Sport Expert แล้วพบกันใหม่